โฟนเชื่อว่านะคะ ตอนนี้หลาย ๆ คนก็ต้องเริ่มอิน เริ่มชินกับการงดรับ งดให้ งดใช้ถุงพลาสติกกันอย่างแน่นอนค่ะ วันนี้โฟนก็เลยมีนี่เลย กระเป๋า Rebag Project นะคะ คุณผู้ชมด้านหน้านี้ด้วยนะคะ Rebag Project จากร้านลาแปงดีไซน์กรุงเทพมหานครค่ะ ที่บอกว่าเป็น Rebag Project เพราะว่าน้องนี่นะคะ เป็นการผลิตจากแบรนด์แบรนด์หนึ่งแต่ว่าเป็นความผิดพลาดอะคุณผู้ชม ปกติเนี่ยมันจะต้องทิ้งไปเลย แต่เจ้าของแบรนด์เขาก็เกิดปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยถ้าเราทิ้งไปเลยเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มขยะเขาก็เลยเอามา rebrand ค่ะนำมาตัดเย็บเป็นกระเป๋าแบบนี้ หลังจากนั้นเขาก็สะพายไปซูเปอร์มาร์เก็ตคนก็เริ่มมองว่าเฮ้ยทำไมกระเป๋ามันสวยแบบนี้หาซื้อได้จากไหนคราวนี้เจ้าของแบรนด์ก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียค่ะนำมาตัดเย็บใหม่แล้วก็นำมาขายได้เลยค่ะคุณผู้ชม
Yes.
นอกจากเป็นการลดขยะยังเป็นการเพิ่มรายได้ด้วยอีกนะคะ จากขยะที่ต้องทิ้งก็ไม่ต้องทิ้งค่ะ แล้วนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกยาวเลยค่ะคุณผู้ชม และนอกจากใบนี้นะคะที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดแต่ใส่ได้ทุกสิ่ง everything เลยค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่ ถ้าเราไปแบบจ่ายตลาดไปซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบซื้อของเยอะๆเข้าบ้าน ใบนี้เลยค่ะคุณผู้ชมใหญ่มากใส่ของได้จุใจทุกอย่างแน่นอนเลยค่ะ
พกถุงกระสอบนี้ไว้รับรองได้ใช้แน่นอน แถมยังเก๋เท่ด้วยดีไซน์ หิ้วไปไหนมาไหน ใครๆก็ต้องหันมองแน่นอนค่ะ และถ้าถามว่าซื้อมาจากไหน ก็นี่เลยจ้า เพจที่ให้ไว้ได้เลย